ก้อนแรกของน้ำนะคะ น้ำได้ 100 เผยเงินก้อนแรกที่ได้ใน YouTube ด้วยผู้ติดตาม 1,000 คน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านก็ต้องขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะคะ ในวันนี้ก็อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ น้ำก็จะมาเปิดเผยยอดเงินที่ได้ใน YouTube ก้อนแรก ด้วยผู้ติดตามเพียง 1,000 คนนะคะว่าน้ำเนี่ยจะได้ยอดเงินเท่าไหร่ได้กี่บาท มีผู้ติดตามแค่ 1,000 คน และเป็นก้อนแรกในชีวิต ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอเอ่ยความในใจก่อนเนาะ เกี่ยวกับอยากจะขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่ได้ติดตามช่อง Raiwin YouTube นะคะ เป็นช่องที่สร้างด้วยอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่มีความรู้อะไรเลย คือน้ำจะเล่าก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องว่าได้เงินกี่บาทนะคะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตเล่าก่อนว่า ก่อนที่น้ำจะมาทำ YouTube เนี่ย น้ำเคยสร้างช่อง YouTube ไว้อยู่ช่องหนึ่ง พอลงคลิปไปมันลงยังไงเนี่ย ตัดคลิป ตัดยังไงอะ อย่างเช่นน้ำไปโหลดแอป KineMaster มาตัด ก็รู้สึกว่าทำไมมันยากจัง มันตัดยังไง มันใช้ยังไง แล้วก็ลบทิ้งนะท่านผู้ชม แล้วน้ำก็ตัดแบบในแอปอะไรไม่รู้ InShot หรืออะไรนี่แหละ แล้วก็เอาไปลงในช่องหนึ่ง ซึ่งช่องนี้ก็ยังอยู่นะคะ ชื่อเหมือนกันเลย เป็นรูปอนิเมะนะทุกคนไปรับชมกันได้นะคะ นั่นแหละเป็นช่องแรก น้ำก็ลงไปมันก็ไม่มีคนดู ลงไปคนผู้ติดตามก็ไม่ติดตามเลยก็เลย เลิกทำ ซึ่งตอนนั้นช่องนั้นถ้าจะไม่ผิดนะคะ น้ำสร้างเมื่อตอนม.3 หรือม.4 นี่แหละ จำไม่ได้นะท่านผู้ชมแต่สร้างไว้นานแล้วทีนี้พอมาถึง พอเวลาผ่านไป 2 ปี เริ่มอยากจะทำใหม่คิดว่าตัวเองต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตัวเองทำไม่ได้ก็เลยเริ่มมาทำใหม่ ดูใหม่ๆ แล้วก็ไปดูช่องของอย่างเช่นขอเอ่ยนามอาจารย์นะคะ ต้องขออนุญาตเอ่ยนามอาจารย์ก่อนก็คืออย่างเช่นช่องอาจารย์เสกสรรเนี่ยน้ำก็ไปเข้ารับชม ก็รู้สึกว่า เข้าใจง่าย ก็ลองมาปรับเปลี่ยนนะคะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าให้เราลงคลิปทุกวันนะประมาณนี้น้ำก็ลองลงคลิปทุกวันก็ได้จริงๆนะคะ ได้จริงๆ ไม่เชื่อนะท่านผู้ชมใครที่กำลังจะทำ YouTube แล้วคิดว่ายอดวิวยอดผู้ติดตามไม่ขึ้นเนี่ย ขอแนะนำเหมือนกันนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลงคลิปทุกวันทุกๆวันเวลาเดียวกันด้วยนะ 18 นาฬิกาลงทุกวันค่ะท่านผู้ชม แล้วสักวันท่านผู้ชมก็จะมาถึงแบบที่น้ำมาถึงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ อันนี้ก็คือพินที่ได้จาก YouTube ที่ส่งมาให้ และทีนี้ นอกจากจะได้พินเนี่ยไม่ใช่ว่าได้พินปุ๊บได้เงินเลยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ อันนี้น้ำก็ต้องรอไปอีก 1 เดือน 2 เดือนกว่าจะเก็บสะสมได้ 100 เหรียญดอลลาร์ ก้อนแรกของน้ำนะคะ น้ำได้ 161 หรือ 164 เหรียญนี่แหละท่านผู้ชม ถ้าจำไม่ผิด ประมาณ 4,000 กว่า 5,000 มั้ง ถ้าไปแปลก็น่าจะ 5,000 แต่ว่าน้ำใช้ธนาคารที่เขาหักภาษีเยอะ 700 ถึง 800 ยอดเงินของน้ำก็เหลืออยู่แค่ 4,000 กว่าๆเพียงเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม สรุปนะคะ เงิน YouTube ก้อนแรกของน้ำ ได้ 4,000 กว่า จากด้วยผู้ติดตาม 1,000 คนนะคะท่านผู้ชมได้ 4,000 กว่า ถูกหักถูกอะไรในภาษีก็ถูกหักไป 700-800 บาท ก็เลยเหลืออยู่ 4,000 กว่า ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมช่องนู้นได้อีกแบบ ทำไมช่องนี้ได้อีกแบบ น้ำบอกเลยนะท่านผู้ชม ผู้ติดตาม 1,000 คนเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมาก มันขึ้นอยู่กับคนที่เขาชมคลิปของเรา วิดีโอของเราในแต่ละเดือนเนี่ย มีคลิปไหนที่ปังไหม ถ้าไม่มีเลย น้ำก็อาจจะ ได้แค่100 ดอลลาร์ก็อาจจะได้แค่ 3,000 นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่งงตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจอะไรยังไง สำหรับท่านที่สร้าง YouTube ใหม่ๆ อยากจะสอบถามอะไรประมาณนี้ก็สอบถามได้นะคะ เรื่องไหนที่น้ำทราบน้ำก็จะตอบสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ